เราจะต้องรู้จักธรรมชาติ ของธรรม ทั้งหลาย ซึ่งมี ผลต่อชีวิตเป็นยังอยู่ของเรา ในยุคกาขาว มีหลายส่วน ที่ไม่รู้จัก ธรรม ซึ่งเป็นชีวิตเป็นยังอยู่ ของคนสัตว์สิ่งของ เมื่อไม่รู้จักธรรม จึงไม่รู้จัก ชีวิตเป็นยังอยู่ ที่จะนำให้สุขเจริญ รุ่งเรือง ขึ้นไปเรื่อยๆของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เกิดขึ้น เป็นยุคกาขาว ซึ่งเป็นยุคที่ คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ไม่รู้ ถึงธรรม ไม่รู้ถึงธาตุ ไม่รู้ถึง โครงสร้างของ นิพพาน ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่รู้ถึงโครงสร้างของนิพพานทั้งหลาย ถูกธรรมโลภโกรธหลง บังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา ทำให้ไม่รู้ ไม่ตื่นไม่เบิกบาน การบิดเบือนปิดบัง ของธรรมโลภโกรธหลง ในยุคกาขาว มีรายละเอียด ในแต่ละ ความเป็นไปของชีวิต จะประกอบ อยู่ในชีวิตเป็นยังอยู่ ควบคู่มาตลอด ตั้งแต่ โลภโกรธหลงรุกเข้ามา ในนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ขนาดของ นิพพาน BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีขนาดเล็กกว่านิพพานของกิเลส เล็กกว่านิพพานของอัพยากตาธรรมา ชีวิตเป็นยังอยู่บางส่วนของคนสัตว์สิ่งของ จึง มีส่วนที่ไม่ได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มานาน การค้นพบ ที่ครูบาอาจารย์ของเราได้เข้าถึง ความจริง ของชีวิต ที่แท้จริงที่ทำให้ชีวิตสุขเจริญสำเร็จชีวิต จึงเกิดขึ้น จึงใช้คำว่าค้นพบ ซึ่งจากเดิม เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เมื่อธรรมโลภโกรธหลง รุกเข้ามาในนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงทำให้ไม่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่สมบูรณ์ ครูบาอาจารย์ของเราจึงค้น เพื่อให้เจอ ความจริง ของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่ทำให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่สุขเจริญสำเร็จชีวิต ยิ่งยิ่งขึ้น ด้วยการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลง ที่ยังมีอยู่ ในตัวของคนสัตว์สิ่งของ ให้ถูกสร้างขึ้นใหม่ เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อธรรมโลภโกรธหลง เปลี่ยนเป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเราจึง ต้อง สร้างชาวศิวิไล สร้างประเทศของชาวศิวิไลสร้างยุคของชาวศิวิไล เพื่อให้การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของคนสัตว์สิ่งของ เกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์มากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างรวดเร็ว ในยุคกาขาว การรวมกันของคนสัตว์สิ่งของ ยังเป็นเส้นทางให้กับธรรมโลภโกรธหลงได้ไหลเวียน การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกBARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงเป็นไปอย่างไม่สมบูรณ์ เส้นทางสายกลาง ยังมีขนาด ที่เล็ก ยังไม่ได้ขยายขนาดได้กว้างขวาง ดังนั้น จึงจำเป็นที่จะต้องสร้างชาวศิวิไล สร้างประเทศสร้างยุคของชาวศิวิไล เพื่อให้เส้นทางสายกลาง ของคนสัตว์สิ่งของ ขยายขนาดได้กว้างขวาง ออกไปได้ เรื่อยๆให้คนสัตว์ มีร่างกายเป็นลักษณะมหาบุรุษ สิ่งของเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ จะแสดงถึง ขนาดของเส้นทางสายกลาง ที่ขยายขนาดได้กว้าง ลักษณะมหาบุรุษที่สมบูรณ์ เส้นทางสายกลาง จะเป็นเส้นทางที่เต็มเส้นทาง ไม่มีธรรมโลภโกรธหลง เข้ามาไหลเวียนอยู่ใน กายของลักษณะมหาบุรุษที่สมบูรณ์ การสร้างชาวศิวิไลซ์ การสร้างประเทศชาวศิวิไลซ์การสร้างยุคชาวศิวิไลซ์ ทำให้เส้นทางสายกลางของคนสัตว์สิ่งของ มีขนาดกว้างขวาง มากขึ้น ทำให้เส้นทางไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลง มีพื้นที่น้อยลง ชีวิตเป็นอย่างอยู่ของคนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ใน ประเทศชาวศิวิไลซ์ในยุคชาวศิวิไลซ์ มีวิกฤตน้อย อุปสรรคปัญหาชีวิตน้อยลงไปเรื่อยๆ เข้าสู่สภาวะปกติซึ่งเป็นสภาวะที่ หยุดวิกฤตทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์ เปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลงเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้อย่างสมบูรณ์ วิกฤตที่เกิดขึ้นก็จะเป็นวิกฤตที่มาใหม่ๆ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมกิเลส ธรรมอัพยากตาธรรมมาเป็นส่วนมาก การขยายขนาดของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จะเป็นไป อย่าง รวดเร็วครอบคลุมนิพพานกิเลสนิพพานอัพยากตาธรรมา นิพพาน ธรรมใหญ่ กว้างขวางออกไปทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นการเกิด ที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่สมบูรณ์ มากขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้น ชีวิตเป็นอย่างอยู่ของคนสัตว์สิ่งของ เจริญรุ่งเรือง ไม่มีวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ณ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโลตลอดเวลา จะทำให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ สุขเจริญสำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอด รายละเอียด ทั้งระดับ ละเอียดทั้งระดับหยาบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ องค์ประกอบ ของ ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เป็นปัจจัยสี่ ที่เป็นพลังงานทั้งระดับละเอียดและหยาบ จะเพียงพออุดมสมบูรณ์ ไม่ขาดแคลน มีเพิ่มมากขึ้นได้เรื่อยๆ ที่ในยุคกาขาว ความรู้นี้ ยังไม่ชัดเจน ในหลายๆส่วน จึงทำให้ ชีวิตเป็นอย่างอยู่ของหลายๆส่วน ยังมีปัญหา อุปสรรค วิกฤตในชีวิต ติดขัดคับข้อง โดยไม่รู้วิธีการ หยุดวิกฤต ไม่รู้วิธีการแก้ไขปัญหา ถูกทำโลภโกรธหลงหลอกลวง ให้เป็นไปตาม วงจร การทำงานของธรรมโลภโกรธหลง ทำให้วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต เพิ่มมากขึ้นขึ้นเรื่อยๆ จึงรับรู้ได้ถึงการขาดแคลนปัจจัยสี่ ขาดแคลน พลังงานทั้งละเอียดและหยาบ จึงเป็นหน้าที่เป็นอาชีพเป็นงานของคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด จะต้อง สร้างชาวศิวิไลซ์ สร้างยุค ชาวศิวิไลซ์ จะต้องหาคำตอบ ของการสร้างชาวศิวิไลซ์ สร้างประเทศ ชาวศิวิไลซ์สร้างยุคชาวศิวิไลซ์ เพื่อการหยุดวิกฤตอุปสรรค ปัญหาชีวิต ให้ได้อย่างสมบูรณ์ ในทุกวิกฤตในทุกปัญหาทุก ทุกอุปสรรคของชีวิต โดยเริ่มที่ตัวเรา ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก่อน เริ่มที่ตำแหน่ง ตัวเรา ตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่เกิดขึ้นใหม่ๆ ตลอดเวลา ณ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การเปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลง ให้เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆจะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ จะรุกพื้นที่ ไปยังคนสัตว์สิ่งของอื่นๆเมื่อเราตื่น คนสัตว์สิ่งของอื่นๆก็จะตื่น เหมือนเรา เพราะเราคือพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา คือพ่อแม่ ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ ทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ทำให้ ตัวเรา ทำให้คนสัตว์สิ่งของทั้งหมด เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน บังคับให้ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดคับแคบ บังคับให้ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ของตนเองอย่างสมบูรณ์ คือการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เหมือนที่เราทำ ทุกอนุเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ทุกส่วนของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ทำอยู่ตลอดเวลา เกิดเป็นผลงาน ของการเกิดหน่วยใหม่ๆ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพิ่มมากขึ้น อยู่ตลอด มีความก้าวหน้าของงาน นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรขยายขนาดได้ ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆขยายขนาด รุกเข้าสู่ ธรรมอื่นๆรุกเข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง จึงรับรู้ได้ถึงวิกฤต อุปสรรคปัญหาชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และสามารถที่จะหยุดวิกฤต อุปสรรคปัญหาชีวิต ที่เพิ่มขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ได้เครื่องจักรพลังงานละเอียด จากธรรมโลภโกรธหลง มาพัฒนาปรับปรุงให้เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม มากขึ้นไปเรื่อยๆเกิดขึ้น ในชาวศิวิไล ในประเทศของชาวศิวิไลในยุคของชาวศิวิไล ที่พวกเราทุกท่าน ร่วมกันสร้าง เลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ให้ประเทศชาวศิวิไลให้ยุคชาวศิวิไล ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ ทางนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ครอบคลุมทางนิพพานธรรมใหญ่ ทางนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ รักษาธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ด้วยการรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วนครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลายสุขเจริญสำเร็จเป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป เชิญพวกเราทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรกันต่อจ้ะ